สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News ค่ะ การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยามาเริ่มกันที่ข่าวนี้นะคะ ห่วงใยใส่ใจไม่ทิ้งกัน นายกเมืองพัทยานำทีมคุณหมอลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้าน พร้อมส่งกำลังใจต่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองพัทยา ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุติดบ้าน และผู้ป่วยติดเตียง ในการรับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จำนวน สาม ราย บริเวณชุมชนบงกฎ ชุมชนพะเนียดช้าง และชุมชนบ้านหัวทุ่ง เพื่อเป็นการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ในส่วนของประชาชนที่ไม่มีทะเบียนบ้านในเขตเมืองพัทยา หรือประชากรแฝงนั้น ตอนนี้เมืองพัทยาก็ได้มีการจัดสรรให้มีการบริการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกลุ่มชาวต่างชาติ กลุ่มต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ในเขตเมืองพัทยานั้น และภาครัฐก็ได้มีการจัดสรรฉีดวัคซีนมาให้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ และหลังจากนั้นนายกเมืองพัทยาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าในฮอสพิทอลจำนวนสองแห่ง ได้แก่โรงแรมโฮโซนอลพัทยาเหนือ และโรงแรมดิวลีจอมเทียนบีช ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้แห่งละ แปดร้อย คน รวม หนึ่งพันหกร้อย คนณวันนี้มีผู้ป่วยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ซึ่งศักยภาพยังถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถรองรับได้ ส่วนผู้ป่วยที่รักษาตัวหายแล้วมีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน แสดงให้เห็นว่าเมืองพัทยาสามารถดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เมืองพัทยาได้มีการตัดสินใจเปิดระบบ Hospital เพราะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย เตียง ประกอบกับได้มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกด้วย เอ ที เค และมีการกระจายฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถป้องกันและชะลอการแพร่ระบาดของโรคระบาดได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่ติดเชื้อก็ได้นำเข้าระบบการรักษา การแยกตัวออกมาจากการเอ็กซเรย์ปอด และมีการให้ยารักษาตั้งแต่ในเบื้องต้น เพื่อลดความรุนแรงของโรค ทำให้ผู้ป่วยในเมืองพัทยาลดลง ในอัตราส่วนที่เมืองพัทยาสามารถดำเนินการตามมาตรการของสบคได้ อย่างไรก็ตามเมืองพัทยาได้กระจายฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในเมืองพัทยาครบ สอง โดสมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการเตรียมตัวที่จะเปิดพื้นที่เมืองท่องเที่ยวในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ตามเป้าหมายของรัฐบาลค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยาค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของเมืองพัทยาได้ทางแฟนเพจ Facebook PR Pattaya หากมีความประสงค์ต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พัทยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพัทยา Contact Center หนึ่งสามสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ดิฉันนางสาวณชาไตรพิพัฒน์ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงานค่ะ